ใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน
อืม
รุ่นสามมีสองบล็อกนะ มีบล็อกสายฝนกับบล็อกวงเดือน
อืม
อันนี้รุ่นแรก เอาวันนี้เป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์มากๆได้ความรู้ด้วยคุณเห็นไหมอ่านี่
อ่า
รุ่นศูนย์สี่เห็นไหมรุ่นแรก แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งก็ยังใช้บล็อกเดียวกันอยู่แต่ตัวหนังสือของหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็จะชัดน้อยกว่าศูนย์สี่
ท่าน
คือต้องบอกว่า ท่านอ่ะ ไม่ได้เจอพระองค์ท่านที่ที่หุมกรรมนะ
อืมเอา
ท่านเข้าวังที่วังวังไกลวังไกลกังวล
เอาวางไกลอืม
ที่หัวหิน
อืม
เพราะหลวงพ่อพิมมาลัยอ่ะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมาลัยทับใต้
อ๋อ
ตำบลหินเหล็กไฟประจวบ
อ๋อ
บางคนไม่เข้าใจ
อืม
ต้องบอกว่าท่านจะได้รับนิมนต์เข้าวังไกลกังวลตลอด
อืมโอ้โห
อ่าเพราะคนนะ มาลัยทับใต้อ่ะนับถือหลวงพ่อพิมมาลัยมาก
อืม อืม
อ่าก็หลังจากที่ท่านอ่ะออกจากเทือกเขาตะนาวศรีมา
อืม
ท่านก็ มากลับมาก็ท่านเป็นก็ท่านเรียนอยู่วัดตโนดหลวง
อืม
ท่านออกมาต้องออกมาทางแก่งกระจานไง
อ่าใช่มันใกล้ๆกันตรงนั้น
อ่าท่านก็ได้รับการนิมนต์ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดมาลัยทับใต้
อืม
วัตถุมงคลหลวงพ่อวัดพิมมาลัยอ่ะพ่อพิมมาลัยหุมกรรมเนี่ยจึงอยู่ที่วัดมาลัยทับใต้เยอะทุกอย่างมีความสัมพันธ์กัน
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
โอ้โห
เนี่ยถามว่าในยุคนั้นเนี่ยเอาเนี่ยวันนี้ถ้าใครอยากได้พระผมเล่าพ่อพิมพ์อะไรวะนี่คือพระเครื่องที่บอกนะในยุคนั้นเซียนท่าพระจันทร์นับถือพ่อพิมพ์มาลัยหมด
อืม
อาจารย์เปียกปีชาเอี่ยมธรรมเนี่ยฝังเข็มพ่อพิมพ์มาลัยมากกว่าสามสิบเล่มนะ
จริง
อ่า นะครับพ่อพิมพ์มาลัยวัตถุมกรรมเป็นหลานหลวงพ่อทองสุขที่เรียนวิชาจากหลวงพ่อทองสุขจนหลวงพ่อทองสุขเนี่ยบอกไม่มีอะไรจะสอนแล้ว คนประจวบคนเพชรบุรีเนี่ยนับถือหลวงพ่อพิมพ์มาลัยมาก พ่อพิมพ์มาลัยเนี่ยไปเรียนวิชาฝังเข็มเนี่ยจากหลวงพ่อสมพงษ์วัดหนองไม้เหลือง แต่หลวงพ่อสมพงษ์อ่ะบอกว่า เข็มที่ฝังอ่ะ มันจะเป็นเข็มตายคือเข็มอยู่กับที่
ๆอืม
มันจะเคลื่อนไปไหนไม่ได้ อ่าแต่ถ้า จะทำให้เข็มอ่ะเคลื่อนที่ได้เนี่ย ต้องไปเรียนวิชา เนี่ย กับ จอมขมังเวทในป่า ท่านก็ไป ท่านก็ไปเจ็ดปี นะคือต้องเอาเข็มเนี่ยใส่ขัน ที่แช่ด้วยน้ำมันงา ถ้าเสกจนเข็มเนี่ยลอยขึ้นมาจากน้ำมันงาได้อะ เข็มนั้นจะล่องหนได้ หลวงพ่อเรียนอยู่เจ็ดปี พอสำเร็จกลับมาเนี่ยเข็มทุกเล่มอ่ะ ที่จะเอามาใช้ฝังอ่ะคือเข็มที่ต้องเสกแล้วเสกให้ตายกันขึ้นมา เป็นผลึกอ่ะ อ่าเข็มจะต้องเสกจนต่อกันก่ายกันขึ้นมาเหมือนเสาไฟอ่ะ จึงใช้ได้ นะอย่างผมเนี่ยไม่ทันฝังกับ หลวงพ่อพิมมาลัยผมก็ผมเป็นคนกลัวเข็มมากนะผมฉีดยายังไม่ฉีดเลย แต่ผมอ่ะอยากได้เข็ม นะทองของสายนี้ผมฝังกับอาจารย์ประคองในโบสถ์วัดถ้ำขุนแผน
ใช่
คุณรู้ใช่ไหมผมเป็นคนกลัวเข็มมาก
ทุกวันนี้มีการฝังเข็มอยู่ที่วัดไหนครับ
ไม่รู้ว่าเขาได้รับฟัง
ต้องต้องถามอาจารย์ประคองเนี่ยผมฝังกับอาจารย์ประคองอ่ะ
เพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้ว
เนี่ย พระมหาสุรศักดิ์เนี่ยนะ พระ อริยสงฆ์ที่คุณกราบได้สนิทใจผมจะบอกให้
อ่าศิลศักดิ์ อาจารย์เอกบอกท่านเบอร์หนึ่ง ทุกวันนี้ยังฝังเข็มอยู่ที่วัดไหมครับ ต้องไปถามอาจารย์
ต้องไปถามอาจารย์
ใช่
ผมฝังเข็มผมผมเนี่ยฝังเข็มทอง
อืม
ขนาดผมเป็นคนที่กลัวเข็มมากนะ
ใช่ พุทธคุณของการฝังเข็มของพ่อพิมพ์มาลัยการคุณใส่ล้างอาถรรพ์ในร่างกายขับสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากร่างกาย
อ่า
เพราะว่าเข็มจะวิ่งไปรับสิ่งที่จะมากระทบตัวเราเป็นอันตรายได้
วิชานี้ต้องบอกว่า หาเกจิที่แบบว่าจะสืบสานต่อยากแล้ว
กลัว
นะ
กลัวเข็มหักใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเหรียญปีหนึ่งหก
อืม
อ่าถามบางคนบอกพี่โอ๊ตทำไมพี่โอ๊ตอ่ะ ซื้อเหรียญปีหนึ่งหกด้วยผมมาซื้อทุกรุ่น
อืม
รุนแรงอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้ รุ่นสองหนึ่งหนึ่งอันนี้สร้างพร้อมรูปเหมือน นะเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสอง รุ่นสาม ใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน
อืม
รุ่นสามมีสองบล็อกนะ มีบล็อกสายฝนกับบล็อกวงเดือน
อืม
อันนี้รุ่นแรก เอาวันนี้เป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์มากๆได้ความรู้ด้วยคุณเห็นไหม
ปกเล็กสวยมากครับผมแขวนอยู่กับคอตลอดอ่า
อ่านี่ รุ่นศูนย์สี่เห็นไหมรุ่นแรก แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งก็ยังใช้บล็อกเดียวกันอยู่แต่ตัวหนังสือของหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็จะชัดน้อยกว่าศูนย์สี่
เอาเป็นว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังเสด็จมาฝังเข็มและฝากตัวเป็นศิษย์กับท่าน
คือต้องบอกว่าท่านน่ะ ไม่ได้เจอพระองค์ท่านที่ที่หุมกรรมนะ
อืมเอา
ท่านเข้าวังที่วังวังไกลวังไกลกังวล
เอาวางไกลอืม
ที่หัวหิน
อืม
เพราะหลวงพ่อพิมมาลัยอ่ะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมาลัยทับใต้
อ๋อ
ตำบลหินเหล็กไฟประจวบ
อ๋อ
บางคนไม่เข้าใจ
อืม
ต้องบอกว่าท่านจะได้รับนิมนต์เข้าวังไกลกังวลตลอด
อืมโอ้โห
อ่าเพราะคนนะ มาลัยทับใต้อ่ะนับถือหลวงพ่อพิมมาลัยมาก
อืม อืม
อ่าก็หลังจากที่ท่านอ่ะออกจากเทือกเขาตะนาวศรีมา
อืม
ท่านก็ มากลับมาก็ท่านเป็นก็ท่านเรียนอยู่วัดตโนดหลวง
อืม
ท่านออกมาต้องออกมาทางแก่งกระจานไง
อ่าใช่มันใกล้ๆกันตรงนั้น
อ่าท่านก็ได้รับการนิมนต์ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดมาลัยทับใต้
อืม
วัตถุมงคลหลวงพ่อวัดพิมมาลัยอ่ะพ่อพิมมาลัยหุมกรรมเนี่ยจึงอยู่ที่วัดมาลัยทับใต้เยอะทุกอย่างมีความสัมพันธ์กัน
อืม วันที่พี่โอ๊ตฝังเข็มยังไม่รู้สึกว่าพี่โอ๊ตกลัวเข็มเลยครับ
อยากได้
อืม
ความอยากได้มันเกินความกลัว
เข็มอาจารย์เคยสั่นเตือนภัยไหมครับ
เคย
เคยไหม
เคยบ่อย
นี่พี่
ครับ
อ่า โอ้โห แบ่งเท่าไหร่ครับเหรียญนี้เหรียญนี้รุ่นไหนครับอาจารย์
รุ่นสาม
เป็นรุ่นสามครับพี่
ถามว่าผมซื้อรุ่นแรกไว้กี่เหรียญอะบางทีเราก็จำไม่ได้หรอก แต่เราซื้อตลอด นะ เราซื้อตลอด
รุ่นสามทันท่านแน่นอน
คือผมซื้อในสิ่งที่ผมศรัทธา
อืม
นึกออกไหมเรามีความสุข ตั้งแต่ที่เราได้รู้ว่าเราซื้อของที่มีค่า อ่า แต่เหรียญในเหรียญปีหนึ่งหกเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหรียญปีหนึ่งหกอ่ะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เยอะ เพราะปีหนึ่งหกเป็นปีที่มีฤกษ์เสาห้า
อืม
คุณกากบาทไว้ได้เลยนะว่า โอไอโอมันมันค้นในถาดพระราชบุรีผมมาก็เจอเรื่อยเจอเรื่อยอ่ะ อ่า นะครับ ปีฤกษ์เสาห้าเนี่ย นอกจากได้พลังจิตที่ศักดิ์สิทธิ์ยังได้ฤกษ์แห่งดวงดาวที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย นะฮะ พระเครื่องปีหนึ่งหกจึงเป็นพระที่ผมไม่เคยมองข้าม
อืม
หนึ่งหกสามหก
อืม
จะมีประสบการณ์ด้านมหาอุดเป็นอย่างยิ่งเพราะมีฤกษ์ วิเศษคือฤกษ์เสาห้า อ่า ดังนั้น คุณเห็นผมเก็บไหม
ยังหมดนะเอาแค่นั้นก่อน
นี่ พ่อพิมพ์มาลัยเป็นพระเกจิที่ผมกล้าพูดเลยว่า ถ้าในยุคนั้นน่ะต้องท่าน อ่านะแล้วของที่ท่านสร้างไม่ได้เยอะ แล้วประสบการณ์ไปที่เรื่องลือผมมาผูกพันกับ นาคปก มาก รู้ป่ะเพราะอะไร
อะไรพี่
อ่าเพราะสมัยก่อนเนี่ย นะให้เล่าอีกร้อยครั้งก็เหมือนเดิม ผมอ่ะ จะไปนั่งฟังเซียนพระเขาคุยกัน สมัยก่อนน่ะเซียนพระเวลาเขาไปหาพระมาตอนเช้าใช่ไหม
อืม
ตอนบ่ายๆเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันที่ร้านกาแฟป่าหน่อง ป่าหน่องตลาดใหม่อ่ะป่าหน่องเหรียญเก่าอ่ะท่าเรือ
อืม
อ่าก็จะมีจ่าป๊อกป่าตูป่าหน่องผู้พัน
อืม
อ่าก็ได้ป่าหัว เพราะจุดรวมตัวตรงนั้นอ่ะไม่ใช่แค่เซียนพระมามาแบ่งของกันนะแบงค์
อืม
นักสะสมก็จะมารอตัดของ มันเป็นจุดนัดพบ นะฮะผมจำได้เลยป่าหน่องเนี่ยเหรียญเก่าในตู้เนี่ยพ่อดวด อ่านะพ่อออสน้ำมนต์นะครับปู่ทองลาดโยธาปู่สุกปากคอมะขามเท่าพ่อกันถามอะไรป่าหน่องป่าหน่องจะตอบเกี่ยวกับพระองค์ได้หมดเราฟังก็ได้ความรู้ไปด้วย นะครับผู้พันก็จะซื้อไปคนก็จะมาตัดของไป ปกปู่ทิมดัง
ก็ อืม
ในไม่มีช่วงหนึ่งปู่พิมพ์และปู่ปู่ปู่ทิมนะเริ่มขยับ หนุมานเนื้อเงินเนี่ยขยับขึ้นมาสี่หมื่นคนตกใจเดี๋ยวนี้สองแสนกว่า ปกเนี่ยขยับขึ้นมาเริ่มแพงปกปู่ทิมอ่ะสมัยก่อนเขาแจกมากับหนังสือลานโพ
อืม
นะ ป่านองเนี่ยหยิบปกปู่ทิมขายหมดป่าตู่ก็แซว อะนอง ไม่เอาปกพ่อพิมพ์มาขายอ่ะ ป่านองไม่เคยขายปกพ่อพิมพ์เลย
อืม
แล้วมีแบบเป็นหลายสิบองค์อ่ะ หรือเป็นร้อยไม่เคยขาย จะไปทุกครั้งอ่ะป่าตู่ก็จะแซวป่าแล้วครั้งแล้วก็บอกว่าไอ้น้องไม่ขายหรอก
อืม
นะ จนรู้ว่าป่าหน่องไม่ขายปกพ่อพิมพ์อะไรเพราะว่าเห็นกับตาว่าตอนเสกกับปกบินได้
อืม
นะฮะพี่โอ๊ตไปเล่นหมากรุกก็บอกไปเออเอาว่ากูไปทำงานบ้างเถอะ นะ
ขอแบ่ง ขอแบ่งนาคปกหลวงพ่อพิมพ์ด้วยครับอยากได้เหรียญรุ่น
อ่า
สามปีหนึ่งหกครับอาจารย์
อ่ะใจเย็นเดี๋ยวผมแบ่งให้ผมรับปากว่าแบ่งให้ก่อนอ่ะไปแต่คุณต้องรู้สิ่งที่คุณจะได้ไปก่อน
อ่า
ปกอันเนี้ยเป็นปกที่เล็กที่สุดในประเทศ
ใช่
จิ๋วที่สุดเล็กกว่าปู่ทิมเล็กกว่าทุกปก แต่ปกรุ่นเนี้ยแปลกไหมทำไมไม่มีการซื้อขายในวงการ มีการซื้อแต่ไม่มีการขาย
อืม
หายากด้วยครับ
ขนาดครั้งหนึ่งผมเคยได้ออกมาเนี่ยเป็นร้อยองค์
อืม
ไม่ใช่เป็นร้อยห้าร้อยองค์ด้วย
โอ้โห สุดยอด
เซียนโพธารามเนี่ย
อืม
หรือว่าแม้กระทั่ง ตอนนี้ร้านทองกูยังยังเต็มเลย ร้านทองโกเกลบ้านโป่งเนี่ยเต็มเลยพอรู้ว่ามีปกพ่อพิมพ์มาแย่งกันเก็บ
ใช่
เพราะจะหาสักองค์หนึ่งยังยาก
อืม
นะเป็นของที่ คนเก็บมากกว่าขาย
อืม
แล้วของที่คนมีต้องการเก็บมากกว่าต้องการนั่นคือของที่แน่นอนไม่ลดคุณค่า
อืม
แล้วคนที่แบ่งจากผมไปห้าสิบองค์ร้อยองค์ก็ไม่มีใครออกมาขายเลย
อืม
เพราะอะไร เพราะเขาศรัทธา นะฮะ ปกบิน เขาใช้คำว่าปกบินเพราะเสกแล้วบินได้
อืม
เสกจนปกเนี่ยลอยขึ้นจากบาทอ่ะบินเหมือนผึ้งอ่ะ
อืม
เสกเสร็จอ่ะจึงหล่นลงมากับพื้นและอาจารย์ป้อมแบบเป็นคนเก็บ
สุดยอดวิชา
เข้าไปใส่
อืม
ในบาตร
โอ้โห ผมแขวนอุ้ย ผมแขวนเหรียญเงินรุ่นแรกศูนย์สี่กับสร้อยเงินงานอิตาลีของอาจารย์โก้งที่ให้ผมทะเลาะกันในวงพนันเอาอิฐมอนทุบหัวผมไม่เป็นอะไรเลยครับ
นี่ประสบการณ์ตรง
พี่สุคน
คน คนที่แขวนพ่อพิมพ์อะไรไม่ ผมบอกเลยนะจะไม่เป็นจะจะไม่เลือดตกยางออกปกรุ่นเนี้ยเด็กแขวนน่ะโดนรถชนน่ะคือเด็กโดนรถชนสมัยก่อนจะบ่อยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
บ้านอ่ะร้านค้ามันติดถนนหมด
อ๋อ
ทำเลทองอ่ะคือต้องติดถนน
อ่า
ผมเด็กๆก็โดนรถชน
อ่าใช่
เพราะว่า อีกฝั่งนึงอ่ะมันเป็นมันเป็นบ่อน้ำ
อ่า
ร้านแม่อยู่ฝั่งนี้
อ่าข้ามข้ามมา
อ่าแล้วเวลาจะวิ่งข้ามอ่ะมอไซค์ก็ชน
อ่าใช่
โชคดีไม่ใช่รถยนต์
อืม
สมัยก่อนโดนรถชนประจำเด็กวิ่งข้ามถนนน่ะ
ใช่
นะปกพ่อเป็นเด็กเนี่ยโดนรถยนต์ชนไอ้ผมมันโดนแค่มอไซค์ อันนั้นโดนรถยนต์ชนสมัยก่อนพวกรถดัตสันใช่ไหม
อืม
แต่รถดัตสันเล็กแข็งๆอ่ะ
อืม
ไอ้ที่กระจกมันต้องพับได้เพื่อเอาลมเข้าอ่ะ
อืมอ่า
อ่าชนกระเด็นไม่เป็นไร
อืม
คนที่แขวนพระหลวงพ่อพิมพ์มาลัยแล้วตายโหงโดยมีพระหลวงพ่อพิมพ์มาลัยติดที่คอไม่มีเลย
อืม
ต้องบอกว่าแม้กระทั่งท่านย้ายมาอยู่โพธาราม นะท่านก็ยังได้รับนิมนต์เข้าวังไกลกังวลอยู่ตลอด
ใช่
วังบ้านปืนป่ะใช่ชื่อวังกังวลไหม
มองไกลกังวล
ใช่ป่ะ
ใช่
นั่นแหละที่ประจวบอ่ะที่หัวหินอ่ะ
เคยเคยไปเข้าค่ายลูกเสือ พระ นาคปกหลวงพ่อพิมพ์มาลัยแขวนกันทุกวันเลยครับผมแขวนทุกวันเลยครับพี่ณัฐพงศ์อา
ใช่แต่ที่พีคคือหรือป่ะ
อืม
ที่ได้มาแหละเป็นเนื้อนวะ
ใช่คือเป็นนวะ
อืม
อ่าที่ได้มาเนี่ยเป็นเนื้อนวะ แล้วก็มีทองแดงอยู่เหลือแถวนี้โอ
ทองแดงจะยะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย